สวัสดีครับ วันนี้พบกับครัวลุงเกณฑ์ครับ วันนี้มาดึกไปหน่อยครับ ไปทำงานเพิ่งเลิกกลับมา เดี๋ยววันนี้เราจะมายำวุ้นเส้นทะเลกันนะครับ อันดับแรกใส่หอมใส่มะเขือเทศลงไปครับ กับน้ำยำที่เราปรุงแล้วนะครับ เทลงไปเลยครับ จากนั้นก็โคเลโคเลโคเลเข้ากันนะครับ เมื่อเข้ากันได้ที่ตามด้วยวุ้นเส้นและหมูสับนะครับ ดำลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลยครับ เรียบร้อยแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ โคเลโคเลเข้ากับเครื่องยำอีกทีครับ มีหมูสับกับวุ้นเส้นนิดหน่อยนะครับ สูตรนี้ลดแป้งครับ ได้ทีแล้วครับ
โอ้น้ำ
จากนั้นตามด้วยหมึกของเราครับ นี่ครับ ปลาหมึกลวก ใส่ลงไปเลยครับ ตาละหมด ไม่ต้องห่วงหมึกนะครับ ว่าหมึกเราตกมาเอง ใส่ไปเลยครับ ตาละหมด ตามด้วยกุ้งแห้งครับ กุ้งแห้งอย่าใส่เยอะนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ตกเองครับ แพงครับ ซื้อมา
อืม
จากนั้นก็โคเลโคเลให้เข้ากับน้ำยำให้ดีครับ ตามด้วยหอมผักชีซอยลงไปเลยครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นแล้วก็โคเลโคเลอีกทีครับ
พึ่ง
ตามด้วยถั่วป่นนะครับ ถั่วป่นที่เราตำไว้ครับ ใส่ไปหมดเลยครับ ตาละหมด ร้านของเราไม่ห่วงเครื่องนะครับ เพราะว่าเราทำกินเองครับ จากนั้นก็โคเลโคเลอีกทีครับ โคเลโคเลส่วนผสมเข้ากันครับ วุ้นเส้นลืมตัดครับ เลยจะยืดยืดหน่อย ยาวหน่อย ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราไปตัดที่หลังว่าเราทานเองครับ นี่ครับ หลังจากโคลีให้เข้ากับเครื่องยำเต็มได้ที่แล้วก็จะหน้าตาออกมาประมาณนี้ครับ สูตรนี้เผ็ดน้อยนะครับ เด็กรับประทานได้ เรามีไข่เยี่ยวม้าด้วยนะครับ นี่นะครับ เรามีไข่เยี่ยวม้าด้วย แต่เราจะใส่แยกที่หลังนะครับ ใครชอบรับประทานก็ใส่ ใครไม่ชอบรับประทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะไปใส่แยกที่หลังนะครับ ยำของเราก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ครับ นี่ครับ ยำวุ้นเส้น ทะเลรวม ใช่ไหมครับ คนยำก็ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าชื่ออะไรนะครับ ก็ได้หน้าตาประมาณนี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปรับประทานกันเลยครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝาก ยำทะเลรวมไว้แค่นี้ครับ ครัวลุงเกียนเหมือนเดิมครับ